เดินเข้าร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศกว่า สามพัน ร้านค้า ถามหาสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ Summit Capital Leasing ได้เลย
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในกลุ่มบิ๊กไบค์ขนาดกลาง ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาถึง เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด บ้างก็สอบถามถึง Tenere เจ็ดร้อย และบางคนก็ถามถึง วาย แซด เอฟ อาร์ เซเว่น หลายคนอยากทราบครับว่ายอดขายของแต่ละรุ่นนั้น ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งแล้วเป็นอย่างไร วันนี้ผมจะมาสรุปตัวเลขการขายของ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด Master of Torque เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง Cross Plane Crankshaft ทู หกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบสามจุดสี่ แรงม้าที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หกสิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ปัจจุบันนี้เป็นเจเนเรชันที่ สาม ของตระกูล เปิดตัวตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาค่าตัวของมันนั้นในขณะนี้อยู่ที่ สามแสนห้าพัน บาท ผลการจำหน่ายในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนสิงหาคม รวมทั้งหมด แปด เดือน ทำได้ หนึ่งร้อยหกสิบหก คัน ย้ำนะครับว่า หนึ่งร้อยหกสิบหก คัน ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Triumph Trident หกหกศูนย์ ซึ่งมีราคาที่ใกล้เคียงกัน สามแสนเก้าพัน บาท แพงกว่า เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด เพียงแค่ สี่พัน บาทเท่านั้น ตัวเลขการขายของ Trident หกหกศูนย์ ในช่วง แปด เดือนที่ผ่านมา ทำได้ เจ็ดสิบสอง คัน ย้ำนะครับว่า เจ็ดสิบสอง คัน เปรียบเทียบกับ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ที่ทำได้ หนึ่งร้อยหกสิบหก คัน ก็จะเห็นว่า เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด นั้นมากกว่าถึงเกือบๆ สองเท่าครึ่ง ซึ่ง Triumph ได้เปิดตัว Trident หกหกศูนย์ เป็นครั้งแรกวันที่ สามสิบ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประเทศอังกฤษ และเป็นการเปิดตัวก่อนหน้า Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด เพียงแค่ สาม วันเท่านั้น บอกเลยครับว่าคู่นี้เป็นคู่กัดกันอย่างแท้จริง Triumph พยายามครับที่จะพัฒนาเครื่องยนต์ สาม สูบเรียง หกร้อยหกสิบ ซีซี ให้มีกำลังแรงบิดที่สูง โดยสามารถทำได้ หกสิบสี่ นิวตันเมตร ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที น้อยกว่า เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด สาม นิวตันเมตร แต่ว่าแรงม้าสูงสุดของ Trident หกหกศูนย์ ทำได้ แปดสิบเอ็ดจุดห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที มากกว่า เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ที่ทำได้ เจ็ดสิบสามจุดสี่ แรงม้า แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อมีการนำรถมาวิ่งเปรียบเทียบกัน ระหว่าง เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด กับ Trident หกหกศูนย์ ผลก็ปรากฏว่า เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด นั้น กินทั้งต้น กินทั้งปลาย ความเร็วสูงสุดที่ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ทำได้ สองร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ เก้าพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ขณะที่ Trident หกหกศูนย์ ทำได้ สองร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย รอบต่อนาที ก็จะเห็นว่า เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด นั้น ความเร็วมากกว่าประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ถ้าเปรียบเทียบความเร็วเกียร์ต่อเกียร์ ก็จะเห็นว่าเกียร์หนึ่งของ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด กับ Trident หกหกศูนย์ ทำได้เท่ากัน เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์สอง เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด เริ่มทิ้งครับ เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า ทิ้งทุกเกียร์ รวมถึงความเร็วสูงสุดก็ทำได้มากกว่า แต่อย่างไรก็ตาม Trident หกหกศูนย์ ก็มีจุดเด่นของเครื่องยนต์ที่เหนือกว่า เช่น คันเร่งไฟฟ้า มี สอง โหมดขับขี่ หน้าจอ ที เอฟ ที Upside Down ของ Showa Traction Control สามารถปิดได้ ในภาพรวมแล้ว เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด จะให้กำลังเครื่องยนต์ที่สูงกว่า ทั้งอัตราเร่งเกียร์ต่อเกียร์ แรงบิดของเครื่องยนต์ แต่พ่ายแพ้เรื่องของแรงม้าสูงสุด สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ยอดขายของ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ในช่วง แปด เดือนที่ผ่านมาทำได้ หนึ่งร้อยหกสิบหก คัน ในขณะที่ Trident หกหกศูนย์ ของ Triumph ทำได้ เจ็ดสิบสอง คัน เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด จะมากกว่าประมาณ สอง เท่าครึ่ง สำหรับ Tenere เจ็ดร้อย และ วาย แซด เอฟ อาร์ เซเว่น จะมีตัวเลขการขายเป็นอย่างไร มาติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนานหนึ่งปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท